สวัสดีครับ พบกับผมจักรกฤษการช่างรถเกี่ยวข้าวมือสองครับ วันนี้พามาชมรถเกี่ยวนะครับ คันที่เคยลงราคาไว้ 1,280,000นะครับ ปรับราคานะครับ เหลือ 1,100,000ต่อรองได้นะครับ พาชมครับ เนื่องจากไปเกี่ยวนาปีอีสานกลับมาแล้วนะครับ พอได้ถอนทุนกลับมามั่งแล้วนะครับ เผื่อพี่ๆนาๆท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับ มาทดสอบระบบได้ครับ เกี่ยวข้องระบบดีนะครับ ไปทดสอบมาแล้วนะครับ ขับจากนาปีอีสานนะครับ ปรับราคานะครับ เหลือ 1,100,000นะครับ รถพร้อมใช้ครับ ซื้อไปลงงานได้เลยนะครับ ตัวเดินเป็น12นะครับ สเตอร์โซ่ยังดีนะครับ พาชมครับ เครื่องเป็น JO นะครับ มอเตอร์เป็นไดกินเบอร์12เบอร์23นะครับ ขอโทษที ปั๊มเป็นเบอร์23อีตันนะครับ นี่ครับ เครื่องฟิตมาใหม่นะครับ เสื้อ เขาเหวี่ยงก้าน ลูกปอกแหวนใหม่หมดนะครับ ที่ใช้ของเก่ามีแค่เทอร์โบกับปั๊มโซล่านะครับ นอกนั้นฟิตมาใหม่หมดนะครับ พาชมโครงสร้างครับ พาชมโซ่ข้างนี้ครับ ใบไหม้นะครับ ใบเพิ่งไปเกี่ยวมาฤดูกาลเดียวนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ซื้อไปลงงานได้เลยนะครับ ลูกเรือราง11ลูกนะครับ โซ่47ข้อ ล้อนำ18สเตอร์29นะครับ รถพร้อมใช้ครับ เดินนิ่มๆครับ เผื่อพี่ๆนาๆท่านไหนสนใจนะครับ ชมตัวจริงได้ที่บึงฉวากนะครับอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรือสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0986465349 นะครับ มาชมมาทดลองขับหรือมาลองเกี่ยวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีงานเข้าปังที่บ้านต่อนะครับ โอเคครับผมเผื่อพี่นาๆท่านไหนสนใจครับ เข้ามาดูได้ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ